ความร้าวฉานเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับทุกท่านนะทั้งสองครอบครัว ที่ทั้งเป็นทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับทุกท่านเรามาตามกันต่อครับผมว่าเรื่องเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร นะครับอ่ะทุกท่านมาฟังกันต่อครับ
โอเคโอเคก็ขอบคุณมากๆนะสังคมก็จะได้รู้ว่าลุง <coughs> น้ำลายน้ำลาย <coughs> สมัครน้ำลาย ว่าสังคมก็จะได้รู้แล้วก็
อืม
เอฟ ซี ตัวเองจะได้รู้ว่าอ๋อที่ลุงพูดบนเขาเนี่ย ลุงพูดความจริง
อืม
ข่าวสัมภาษณ์แต่ละครั้งลุงก็บอกว่ารู้มาจาก คุณนายแม่
ข่าวสัมภาษณ์แต่ละครั้งความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ไม่ใช่เหรอประโยคนี้
นั่นเองลุงไม่ได้คิดไปเอง เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งที่การันตีเรื่องนึงแล้วกันนะคะ
การันตีแล้ว
อ่า แล้วนางบอกว่าอะไรนะเอาที่จำได้แล้วกัน
อืม อ่าพี่กับน้อง
เนสลาเต้ นุ่ม
จัดกันหนักๆเลยครับผมพี่กับน้องจัดกันหนักๆเลยแบบนี้ นะครับ
สื่อลุงไปออกสื่อแล้วลุงก็พูดถึงเกี่ยวกับว่าเอ่อนางเขาเรียกว่า นางพูดถึงอะไรเกี่ยวกับว่าหลังบ่ายสองหลังบ่ายสองลุงมาแล้วไปอะไรยังไงยังไงยังไง อ่าทำไมไม่ชี้แจงในสื่อ ทำไมไม่ชี้แจงในสื่อ พอเขาจะพูดนี่ก็ไปเรื่องใหม่
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปชี้แจงในสื่อ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเจอความบิดเบือนความเขาเรียกว่าอะไรไม่ตรงตามเนื้อหาเนี่ยมาตลอด
อืมใครบิดเบือนครับ <laughs> อยากสงอยากรู้ยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบกายใช่ไหมที่บิดเบือน ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบกายเขาไหมครับที่บิดเบือน หลายๆช่องที่ไปอยู่ในยุคแรกๆที่ไปทำมาหากินตรงนั้น นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องพูดในสื่อ เราไปชี้แจงในศาล
อ่า และอ่าบอกคนอื่นได้แต่ทำไมไม่บอกตัวเองว่าหลายอย่างหลายสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องพูดในสื่อต้องออกสื่อแล้วพูดทำไมวันที่อยู่บนเขาร้องไห้ทำไมโวยวายทำไม นี่ไงครับผมสิ่งที่ไม่ควร แล้วสอนคนอื่นบอกคนอื่นว่าไม่จำเป็นต้องพูดออกสื่อบางเรื่องโอ้แล้วพูดทำไม นี่คือคำถามครับพี่น้องคุณพูดทำไมครับ
นั่งฟังอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่นะฟังอยู่เนี่ย
หรือว่าทำท่าจะเป็นบื้อไลฟ์สดทุกวันเนี่ย
ทำท่าจะเป็นบื้อไร้สดทุกวันเออเอาฟาดกันเองนะครับผมพี่กับน้องครับทุกท่าน อ่ะเราดูต่อครับผลจะผลจะออกมายังไงครับในช่วงระหว่างที่รอคำพิพากษาจากศาลนะครับ นะครับแต่ คือจะใครจะแก้ตัวยังไงผมไม่รู้แหละแต่ที่รู้คือผมต้องออกมาวิจารณ์ครับ ผมเห็นความแบบมันไม่ชอบมาพากลในการสร้างคอนเทนต์นะครับผม ยังไง
เขาพูดในสารละเอียดละออขนาดนั้น นะไม่จำเป็นต้องมาชี้แจงในสื่อหรอกสื่อสัมภาษณ์อย่างงู้นอย่างนี้โอ้
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงในสื่อแล้วคุณไปชี้แจงในสื่อทำไมครับผมที่ออกไปออกรายการตั้งหลายรายการน่ะ มีแต่แม่น้องน่ะที่ไม่โผล่เลย นะครับ เออบอกคนอื่นว่าจะชี้แจงในสื่อแต่ตัวเองไปทุกสื่อเลย นะครับผมนี่แหละที่มาของคำว่าปากว่าตาขยิบปากว่าไม่พูดนะครับผมแต่พูดไม่หยุดไม่หย่อนสักที เห็นหรือยังครับทุกท่านผมพูดหลายเทปแล้วนะทุกท่านอย่าเบื่อผมนะครับแต่ผมผมเชื่อว่าทุกท่านจะเบื่อจำเลยครับผม ตอนเนี้ยแต่ เอฟ ซี เขาไม่เบื่อนะครับ เอฟ ซี เขาชอบคนกดไลค์เป็นหมื่นนะครับคนกดไลค์ผมแค่หลักหลักร้อยหลักพันนะครับผมมันต่างกันเยอะ ผมไม่ได้ตกเป็นผู้น่าสงสารขนาดนั้นที่จะมี เอฟ ซี นะครับแต่ผมในฐานะวิพากษ์วิจารณ์ข่าวสารในโลกโซเชียลให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังข้อมูลข้อเท็จจริง ให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชน
อธิบายไปสิเวลาสื่อเขาออกรายการเนี่ยเขามีจำกัดเขาจำกัดเวลาให้
อืม
เขาไม่ได้มีเวลาเล่าเป็นวันๆ
อืม ก็แม่น้องไม่เคยไปเลยเนี่ยนะครับผมไม่ไปออกสักสี่ห้าสื่อหรอ นะครับตัวเองไปออกกี่สื่อแล้วก็ไม่รู้ดิ นะครับเอาไปออกกันให้หมดนะครับผม ยังไงก็ไหนๆแล้วล่ะศาลใกล้จะพิพากษาแล้วเนี่ยสี่สิบกว่าวันสุดท้ายเอาใส่กันให้ให้ยับกันไปข้างนึงไปเลย นะครับแล้วทุกคนจะได้เลิกดูกันสักทีนะครับผมกับข่าวนี้ นะครับไม่ใช่ข่าวคดีน้องชมพู่นะข่าวที่เถียงกันใส่ร้ายกันไปด่ากันมาเนี่ยนะครับผม เออ
เขาก็เอาเฉพาะจุดที่เขาอยากจะรู้แค่นั้นเอง นะ
เอาเฉพาะจุดที่อยากจะรู้แต่ตัวเองพูดเยอะกว่าสิ่งที่สื่อถาม ที่พิธีกรถามคุณตอบเยอะอะนะครับเมื่อวานคุณพูดอีกแบบนึงคุณบอกว่ามันมีโอกาสได้พูดแล้วก็เลยพูดออกไปเลยนะครับพูดทั้งเรื่องทนายตั้มพูดหมอปลาพี่อุ๊บไอ้อีกหลายๆคนที่สาธยายไปเรื่องส่วนตัวก็พูดไปแทนที่จะพูดเนื้อๆเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นะครับผม เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ สุมมรสุมไอ้ไม่ใช่มรสุมไฟสุมไฟนะครับผม บึ้มขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ของเขาเองเขาก็ไม่ชอบไม่พอใจเหมือนกันนะครับถูกต้องไหม เอฟ ซี พอตอพวกคุณก็ไม่ชอบเหมือนกัน นะครับที่จำเลยที่หนึ่งพูดเยอะเกินไป นะครับผมพูดความเก่าความหลังเยอะเกินไปไม่เอาเนื้อเนื้อ
ไม่ต้องมาทำเป็นแบบว่าโอ้โหแล้วเล่า คือเล่าเรื่องลูกตัวเองแล้วหัวเราะคิกแคกคิกแคกคิกแคกอยู่เนี่ยเอา
แล้วตัวเองเล่าลูกเล่าถึงลูกคนอื่นแล้วหัวเราะคิกแคกคิกแคกคิกแคกในตอนนี้มันหมายความว่ายังไงหรอครับ
จริงๆในใจเนี่ย
อืม
มันยังมีความเขาเรียกว่าอะไร เสียใจอยู่บ้างหรือเปล่า
แล้วเราล่ะเสียใจหรือเปล่าล่ะ เออไหนบอกว่ารักมากรักมากเหมือน รักเหมือนกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายอยู่บ้างหรือเปล่า
เสียดายอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วแล้วเธอล่ะเสียดายหรือเปล่าจ๊ะ เอาถามจริงๆที่เธอพูดอยู่ทุกวันเนี่ย คนดีเขาไม่พูดหรอกเอาจริงๆครับ ถ้าตัวเองดีจริงๆเขาจะไม่พูดเลย มันเป็นการแบบรื้อให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ เด็กเขาก็เสียไปแล้วนะครับ ยิ่งมาตอกย้ำมาซ้ำเติมอย่างเงี้ย พอๆกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันมากหรอก ใกล้เคียงกัน แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นแม่ นะครับ
ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งไลฟ์สดเนี่ยมันมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ
อืมกำลังจะบอกว่าแม่น้องกำลังมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากจากการน้องที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็แบบมี เอฟ ซี ติดตามเยอะมีรายได้เยอะอย่างนี้เหรอกำลังจะบอกสังคมแบบนี้ใช่ไหมแล้วคุณล่ะ ใช่หรือเปล่าที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ พูดไปยิ้มไปนะครับผมผมไม่อยากให้ทุกท่านเห็นหน้าเขาหรอกเขายิ้มแง่ๆครับผม ก็ไม่เข้าใจว่ายิ้มแง่ๆทำไม เหมือนพอใจอ่ะตัวเองยังพอใจเลยคิดดูสิแล้วถามว่าแม่เขาจะไม่พอใจเหรอ หรือยังไง
แปลกไหมมันมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แปลกไหมมีความเหมือนมีความสุขกับที่มันเกิดขึ้น เต้นรำทำเพลงก็ต้องสองฝ่ายนั่นแหละก็ไม่ได้ต่างกันถูกต้องไหมครับ ทุกท่านคงจะมีมีครอบครัวที่เสียชีวิตทุกครอบครัวนั่นแหละ นะครับแต่วันเวลามันผ่านไปเนาะทุกท่านนึกภาพออกไหมตอนแรกๆสอง สาม สี่ ห้าวันน่ะเสียใจร้องห่มร้องไห้เป็นเดือนแต่พอผ่านมาปีสองปีหลังแล้วความเศร้าโศกเสียใจนั้นก็เริ่มซาลงเริ่มเบาลงทุกๆครอบครัวเป็นแบบนั้นทุกๆครอบครัวมีการสูญเสียทุกท่านจะเข้าใจดีถูกต้องไหมครับใครจะไปจมปัก กับความโศกเศร้าเสียใจอยู่ตลอดเวลาหรือตลอดชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้คือเข้าใจแต่ที่พวกคุณแบบ แซะกันหรือด่ากันในลักษณะเนี้ยพวกคุณต้องการอะไรให้กับสังคม นะครับพวกคุณต้องการด่ากันไปด่ากันมาให้สังคมได้ดูพวกคุณอย่างนี้เหรอ นะครับ ใช่ไหม
พูดเยาะเย้ยคนอื่น มันพูดได้นะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยอย่ารื่นเริงมากเกินไปเลย
เหมือนบอกตัวเองครับผมอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะประโยคนี้เหมือนบอกตัวเอง นะครับ
อย่ารื่นเริงมากเกินไป นะ คิดถึงที่คิดถึงสิ่งที่ ตัวเอง โอ้แต่ว่าเขาไม่ได้เจอนะเขาบอกเขาไม่ได้เจอเขาไม่ได้เจอภาพที่มันต้องเจ็บปวดเหมือนที่ลุงเจอ เขาก็
เออทำไมลุงต้องมาเจ็บปวดแทนแม่เขาด้วยทำไมต้องเจ็บปวดขนาดนั้นด้วยทุกวันนี้ยังเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ก็เห็นด่ากันไปด่ากันมาแทนที่จะนึกถึง เด็กน้อยตาดำๆที่เสียชีวิตไปแล้ว นะแทนที่จะเงียบ นะครับแทนที่จะเงียบ แล้วก็สู้คดีกันไปตามขั้นตอนทางกฎหมายสิครับมันถึงจะถูกถูกต้องไหมครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันหมดแล้วมีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว สมองก็มีทุกคนนะครับผมความคิดความอ่านนะครับ ไม่สมควรที่จะมาทำแบบนี้เลยให้กับสังคมได้เห็น นะครับผมติงทั้งสองฝ่ายนะ อืม นะครับแต่เข้าใจหัวอกคนที่สูญเสีย นะครับเข้าใจหัวอกคนที่ตกเป็นจำเลย แต่พวกคุณเกินเหตุ เกินจำเป็นที่จะต้องนำเสนอที่จะต้องพูด นะครับ ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมหลุดออกจากปากพวกคุณเนี่ยเยอะมากแล้ว นะครับ สู่สังคมอ่ะนะครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับท่านฝากดูโฆษณาจนจบเนี่ยอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านยังมีต่อครับ อี พี ต่อไปครับผม จัดเต็มครับทุกท่านหลายคนบอกว่าจอนนี่มาถูกทางแล้วในการวิพากษ์วิจารณ์ให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชนในลักษณะนี้ ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ผมหายไปนานเหมือนกันนะในการที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะนี้ก็นานอยู่พอสมควร นะครับอย่างไรก็ตามเราเคารพกฎหมายการพูดการจาของผมนะครับอยู่ในการควบคุมของมาตราสามสองเก้านะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่หมิ่นประมาทใครอยู่แล้วไม่เคยใส่ร้ายแล้วไม่ด่าใครนะครับเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีครับ